เบิ่งเถอะ สวัสดีครับ ผมน้องภูมิ Thungna Channel ครับ มื้อนี้น้องภูมิพามาจี่ข้าวเขิบครับ นี่ครับ ดังไฟรอแล้วครับ อู้ย ปิ้งกินบรรยากาศยามแลงครับ หนาวๆ ครับ อู้ย เบิ่งครับ ข้าวเขิบกินยามหนาวครับ รอไฟฮงครับบาดเนี่ย อุ้ย ปิ้งกรอบๆ ครับ กินแซ่บๆ ครับ ข้าวเขิบหรือว่าข้าวเขียบนี่นะครับ แต่บ้านเฮาเอิ้นข้าวเขิบครับ คน อุ้ย รอไฟฮงครับบาดเนี่ย ไฟเริ่มติดแล้วครับ เริ่มติดก็เริ่มค่ำครับเนี่ย อุ้ย เริ่มสิค่ำแล้วครับ อุ้ย เบิ่งครับ ไฟกำลังสิฮงครับ พร้อมย่างแล้วครับ นี่ไฟก็ฮงแล้ว อุ้ย ข้าวเขิบครับเนี่ย อุ้ย ใส่เหล็กย่างครับ หีบ ย่างกินยามหนาวครับ ยามมื้อแลง รอพองครับบัดนี้ อู้ ข้าวเขิบเด้อครับ บ่แม่นข้าวเกิบ จะแม่นชื่อหยังกันแน่ น้องภูมิเอิ้นแต่ข้าวเกิบครับ ข้าวเขิบ ข้าวเกิบ เดี๋ยวจักหน่อยครับ เดี๋ยวติดกัน อู้ย สองแผ่น เต็มเหล็กย่าง อาจจะครับ ใส่ไฟคราวเดียวก็พองแล้ว อุ้ย อยู่ใกล้ๆ นี่หอมห่วยๆ นะครับ รอพองครับบาดนี่ อุ้ย อุ่นๆ ครับ หนาวๆ ผิงไฟไปนำ อุ่นๆ ครับบาดนี่ อุ้ย ยามมื้อแลงเบิ่งครับ ตัวไฟสิฮงก็แลงพอดีครับ ต้องพลิกไปเรื่อยๆ ครับ ย่างทีละแผ่นเอาเนาะครับเนาะ อุ้ย สุกบ่ท่อ บ่นี่เท่ากัน อุ้ย คันย่างไปทีละแผ่นสิสุกเร็วครับ สิพองกว่ากัน มึงครับ อุ้ย เป็นฮู เป็นฮูแบบนี้นะครับ หอมๆ ครับ เบิ่ง เบิ่งครับ เป็นฮู เป็นฮู โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง อู้ย อยู่นี่นี่หอมหอมครับ หอมห่วยๆ ว้าย อู้ หอมหอมครับ อู้ย จี่ไปกินไปครับ ปิ้งไป เบิ่งครับ สุกแล้วหนึ่งครับ เดี๋ยว อู้ย อู้ย จี่ฮ้อนๆ กินหน้าเตาครับ เบิ่งเถอะ โอ้โห อันนี้พักไว้ก่อนครับ อู้ย เบิ่งครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งเปื่อ กินไปปิ้งไปครับ อู้ แซ่บๆ บรรยากาศหนาวๆ ยามมื้อแลงครับ กินข้าวจี่น้องภูมิครับ แซ่บๆ ครับ หอมหอมครับ นั่งอยู่หน้าเตานี่หอมหอม แล้วค่อยๆ หมุนไปครับ ให้สุกกรอบ กรอบกรอบครับ กรอบ แซ่บๆ หอมๆ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งเพีย แซ่บเลย มันกรอบนอกนุ่มใน มันกรอบนอกนุ่มในนะครับ กรอบนอก แข็งในครับ อู้ หอม ว่าก็มีข้าวจี่ตอนเข้าดาว อู้ย ข้าวเกิบตอนเข้าดาว ข้าวเกิบหรือข้าวเกิบเด้อครับ เอิ้นแต่เกิบมาตลอด สัตว์อีแม่ตั๋วไว้เนาะ ว่าข้าวเขิบปานใด ตั๋วว่าข้าวเกิบ ได้เอิ้นข้าวเกิบตั้งแต่น้อย เฒ่าใหญ่ พลิกเรื่อยๆ ครับ ไฟฮ้องๆ แบบนี้เดี๋ยวไหม้ครับ อุ่นๆ ครับ ผิงไฟไปนำ หน้าเตาเลยครับ อุ้ย มึงครับ มึง เดี๋ยว อันมื้อนี้เซาฮ้อนแล้วครับ อุ้ย หอมๆ กรอบๆ มันฮ้อนครับ ก็เลยต้องวางไว้นี่ก่อน ครับ กรอบกรอบครับ เบิ่งครับ มาครับ หอมครับ หอม จี่ออกจากเตาใหม่ๆ อุ่นๆ นี่ยังเอามากินยังแซ่บครับ คันเอาไว้โดนสิแข็งครับ อื้อหือ หอมขนาดครับ หอมห่วยๆ เลย อื้อหือ กรอบครับ กรอบ แบบ เดี๋ยวปิ้งชิ้นเหนียวครับ ต้องพลิกเรื่อยๆ ครับ เผลอคราวเดียวไหม้ หอมห่วยๆ เลย เบิ่งครับ ส่ำนี้กำลังพอดีครับ อุ้ย หอมๆ เลย ครับ หอม แซ่บ อุ้ย ครับ ลมหนาวมาก ฮ้อน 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 อุ้ย อารมณ์แบบนี้นะครับ จั่งพลิกง่าย ต้องพลิกเรื่อยๆครับ คาซั้นเผลอคราวเดียวไหม้ครับ อุ้ย เบิ่งครับ อุ้ย เบิ่งครับนี่ คันพลิกบ่ทันสิไหม้แบบนี้ครับ เบิ่งดำครับ อุ้ย เสียดายครับแผ่นนี้ เอาออกจากหีบก่อนครับ อุ้ย เบิ่งครับ พลิกบ่ทันสิติดหีบสิไหม้ครับ คันไหม้พอเกรียมๆนี่สิแซ่บครับ แต่คันไหม้แบบนี้สิขมครับผม เพิ่นปิ้ง เพิ่นเฮ็ดจั่งใดน้อครับ เพิ่นเฮ็ดขาย เฮ็ดงามๆ คันมีเทคนิคเม้นมาบอกน้องภูมิแหน่นะครับ อยากเฮ็ดงามๆเป็นคือเพิ่นครับ อุ้ย ฝีมือเจ้าของขี้ร้ายครับ ขี้ร้ายโพ ขี้ร้ายโพด ขี้ร้ายโพ ว่าสิเฮ็ดแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินไหมครับ แต่ฝีมือนี่บ่ได้เลยครับ ต้องฝึกเรื่อยๆครับ อุ้ย มันครับ อุ้ย หอมห่วยๆเลย อู้ บรรยากาศยามหนาวครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้าหาโตพ่อแม่พี่น้องนะครับ สิ่งใดที่บ่ดี ให้มันเสียไปนำปีเก่าครับ ปีใหม่นี้เปลี่ยนโตเจ้าของใหม่ครับ โอ้ ขอให้มีความสุขครับ อุ้ย สาธุครับ อยากเป็นกำลังใจน้องภูมิก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปนำแน่นะครับ อู้ คันคนที่กดแล้วนี่ น้องภูมิขอขอบคุณอีหลีครับ มีแต่คนหล่อๆสวยๆนะครับ กดให้ อุ้ย มีแต่คนใจดีบุญเด้ อู้ เบิ่งครับ พลิกบ่ทันสิไหม้อีกแล้ว เสียดายของ อุ้ย พอการปิ้งก่อนนะครับ อุ้ย มากินแล้วครับ หอมโพด เดี๋ยว เบิ่งครับ กรอบครับ กรอบ นะครับ อุ้ย คันเอาออกมาไว้โดนนี่ หนาวๆ นี่ สิแข็งเร็วครับ อุ่นๆ ครับ แซ่บครับ แซ่บ ส่ำนี้ก็กินได้ส่ำนี้แล้วครับ มื้อนี้ อุ้ย แซ่บแฮง หอมแฮง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ที่บ่พลาด กดกระดิ่ง เพื่อที่บ่พลาดการลงคลิปใหม่ๆ นำเด้อครับ อู้ แชร์ไปให้หมู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเด้อครับ อันเฮ็ดหมดแล้ว ก็ขอขอบคุณครับ น้องภูมิไปก่อนนะครับ มื้อนี้ผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ขอบคุณครับ อุ้ย หนาวๆ ครับ